ต้นมะฮุง นี่เด้อค่ะ ไอ้ ต้นกล้วยที่เราเอาเครือออกแล้วเรา บ่ต้องเอาทิ้งไปทั่วเด้อค่ะ เอามาสับสับสับเฮ็ดแปลงผัก ข้างบ้านค่ะ นี่ เดี๋ยวอีเฮ็ดแปลงผักให้เบิ่งเด้อค่ะ อีว่าสิปลูกปลูก ผักชีหอมผักชีลาว ปลูกอันตะไคร้ โหระพา กะเพราสะระแหน่ ผักสวนครัวนะคะ ต่อนี่ก็อีเอาออกนะ นี่ดินค่ะสิเอาดินตรงนี้กบอีกทีนึง ค่ะเดี๋ยวมาเพชรแปลงผักกันรอบๆกำแพงก็กัน ปล่อยทิ้งไว้ เป็นเดือนแล้วมั้งบ่ได้ดูแล เดี๋ยวอีมาเริ่มเพชรแปลงผักกันค่ะ อันนี้ค่ะกล้วยที่ตัดเอาเครือเมื่อวานก่อนเมื่อก่อนมาก นี่ค่ะสับไปแล้วเอาไปเฮ็ดแปลงผัก ส่วนอันนี้ฟืนค่ะไม้ฟืน นี่ ไม้ฟืน ไม้ไอ้ มะนาวต้นมะนาวที่ว่ามันเป็นหน่วยบ่มีน้ำนะเปลือกแข็งๆก็เลยหานลงตัดลงเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ ก็เหลือไว้เล็กน้อยนะ เพราะวันมันมีลูกอยู่นะมะนาว เดี๋ยวสิมาตัดต่อ อันนี้ใบมันเขาก็มาเอาใส่แปลงผักโตค่ะ แปลงผัก ต้องตัดไม้ไว้เฮ็ดฟืน ไม่ยายก็ตัดไม้อย่างนี้แหละแกได้ไม้เล็กไม้น้อยก็กินไว้ฟืนเด็ก ไปใส่ถ่านแบบบางคนอาจอีบ่เห็น คุณค่าของมันไม้เล็กไม้น้อยนะ ก็ประหยัด ไว้ไว้ดังไฟนึ่งข้าวก็ได้ ปล่อยมันแห้ง ถ้าตัด ถ้าตัดตอนใหม่ๆตอนเราฟันลงใหม่ๆนี่ง่ายกว่านี่มันตัดได้ ฟันลงได้ สองมือกับมือนี้แล้วมันยากเลย เพราะฉะนั้นตัดไม้อย่างกระซ่างให้ตัดไม้สดๆมีดคมๆมีดเข้าๆซิกเดียวซิกเดียวให้มัน เสร็จเรียบร้อย เอ้ย ไปทำปุ๋ยหมักนะคะ